ผ่านมา บ่ลืมมันก็ฮักเขา เก็บเอาไปเพ้อไปฝันหันบ่มี เง หัวใจ เป็นจังไดนาทีนี้เขาเปิดตัวตำแหน่งเจ้าของหัวใจ สุดท้ายเจ้าของในนั่งห้องไห้ น้ำตาไหลเพราะปานฟ้าหัว คนโสดจ้า ได้เป็นคนแพ้ตั้งแต่บ่ทันมองหาได้เป็นคนหาเป็นได้ก็แค่ในฝันจบแล้วเอาสาตอนหัวใจแหลกลาปิดตำนานตาเขาข้างเดียว อยู่ซื่อๆก็ได้ซื่อบื้อเอาใจไปหามันเจ็บเพียงแค่ปลายเล็บเขาก็ยังบ่แลบ่เลี้ยวบ่ต้องโทษใคร ใจมันบ่เปรี้ยว ถามเจ้าของคำเดียว ว่าจื้อบ่ ว่าจื้อบ่ ว่าจื้อบ่หัวใจ ถามเจ้าของคำเดียว ว่าจื้อบ่ เป็นจังไดเนาะอย่าถือโดนไหลเด้อ มันสิบ่แซ่ วันนี้ผู้สาวหมอลำบ่ค่อยสบายปานใดเด้อพี่น้องนะคะ เป็นจังไดนาทีนี้เขาเปิดตัวตำแหน่งเจ้าของหัวใจ สุดท้ายเจ้าของในนั่งห้องไห้ น้ำตาไหลเพราะปานฟ้า ได้เป็นคนแพ้ตั้งแต่บ่ทันมองหาได้เป็นคนหาเป็นได้ก็แค่ในฝันจบแล้วเอาสาตอนหัวใจแหลกลาปิดตำนานตาเขาข้างเดียว อยู่ซื่อๆก็ได้ซื่อบื้อเอาใจไปหามันเจ็บเพียงแค่ปลายเล็บเขาก็ยังบ่แลบ่เลี้ยวบ่ต้องโทษใคร ใจมันบ่เปรี้ยวถามเจ้าของคำเดียว โอ้ ได้เป็นคนแพ้ตั้งแต่บ่ทันพบหาได้เป็นคนหาเป็นได้ก็แค่ในฝันจบแล้วเอาสาตอนหัวใจโพดโพดออกพิษตำนานตาเขาข้างเดียว อยู่ซื่อๆก็ได้ซื่อบื้อเอาใจไปหามองเจ็บเพียงแค่ปลายเล็บเขาก็ยังบ่แลบ่เลี้ยวบ่ต้องโทษใครใจมันบ่ ถามเจ้าของเอาเด้อนี่เด้อ ว่าชื่อบ่ ว่าชื่อบ่ ว่าชื่อ ของเจ้าของคนเดียว บ่จื่อบ่ ข่อยสิบอกแม่ข่อยไปไหมเอาเงินเด้อ จะแม่นเฮ็ดเป็นเนาะ อันนี้บ่ไปให้ บ่ไปไหมดอกอันนี้ เออ มาสิหาใหม่ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณรางวัลน้ำใจเนาะค่ะ ขอบพระคุณหลายๆ ขอบคุณอ้ายชาย โอ้ย หอมละเช้าก็สิหอมยามคืนเนาะ ถ้าบอกแม่ไปไหมนี่สิยากอยู่เด้ จ๋า
หน่อยเดียวนั่นน่ะ เขาบอกอยู่
ได้ค่ะ บังเอิญมันได้เนาะ จะเป็นถือกันคักเนาะ
ก็เปิดช่องยูทูบ
เออ มาเป่าเล่นสงกรานต์ตะไว้เถอะนี้นะก็ได้เนาะ ใส่เสียงได้หลับเลย เดี๋ยวจัดให้นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตนะคะปรึกษากับอาจารย์นักดนตรีด้วยนะคะ จ้า อาจารย์ว่าไอ้ล่ำกับเสียหอมดมกันอยู่เหมือนคืนตีนี่ก็ได้ มีเมียหรอป้า มีเมียบ่ เป็นตาใส่งานอยู่ในรอบรุ่นนี้เนาะ อันรุ่นนี้นี่บอกยากยากรุ่นนี้ แต่คือบ่ไปนำเขาพ่อ ยาวกว่าติ โอ้ย เอาหมอนกับสาดอยู่บ่ ปลาหมึกเอาเด้อพยานแล้วนอกก่อนฉันนี่ อันรุ่นนี้เมียกับบ่หึงมาเป็นตะลิตูนค่ะ หึงเล่าแน่เด้อ เออ เห็นว่าเราเป็นจังซี่เราก็อยากให้หึงอยู่นี่ เอาเราเนาะหัวมวนเนาะนะคะ เออ เชิญที่รักแห่งที่มานมาลำสู่พี่น้องชาวบ้านนาคู พี่น้องชาวจังหวัดกาฬสินธุ์ สุขุมสุขนวันนี้ขอบคุณให้ใจให้ใจ ขอบคุณคณะกรรมการ ขอบคุณคุณพ่อผู้นำหมู่บ้าน ขอบคุณนะคะพี่น้องชาวบ้านนาคู พี่น้องชาวตำบลนาคู อำเภอนาคู จังหวัดกาฬสินธุ์ สุขุมสุขน เอา ยกที่แรกแห่งที่หมาน บ่ขอของบ่ขอไก่เนาะพี่น้อง ขออนุญาตเฮ็ดตามเฮ็ดกีดตามคอง จัก 5 นาที 10 นาที